เอ้ย
หน้าซีด มันไม่ง่ายอะเนี่ย กล้วยทองคำอยู่ข้างหน้าค่ะลูกค้า ลูกค้าคิดว่าลูกค้าเป็นหนอนนะคะ ขึ้นมอไซค์ค่ะลูกค้าขึ้นมอไซค์
ครับ อันนี้น่ากลัวกว่าเมื่อกี้อะ ก็ยาวๆถึงไวๆที่เขาบอก
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bellie Belle ค่ะ ตอนนี้นะคะเบลอยู่ที่ไบเทคบางนานะคะ มาเล่นเครื่องเล่นที่ BEAT ACTIVE ค่ะและนี่นะคะ มากับคนนี้ค่ะ เต้เน่
ฮัลโหลเห็นไหมอะ
ตอนนี้ก็กินข้าวก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมแรงนะคะ ไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเล่นได้กี่เครื่องแล้วก็อันไหนจะ
วันนี้จะช้ำกี่จุด
อ๋อจะช้ำกี่จุดได้หรอ
ค่ะตอนนี้ค่ะราคามันจะมีอยู่2แบบค่ะมีแบบเล่นทั้งวันกับ4ชั่วโมงแต่มาช่วงเวลานี้จะแนะนำเป็นแบบ4ชั่วโมงก็จะคุ้มกว่า4ชั่วโมงเล่นได้ทุกอย่างจะอยู่ที่750บาทค่ะ
เป็นเด็ก เป็นเด็กตรงไหน
คิดโซนจะต้องสูงไม่ถึง120ค่ะ
พี่ไม่เห็นหนู
แต่จะเล่นได้แค่ส่วนของฝั่งซ้ายมือพวกบ้านบอลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เราจะเล่น
พี่เบลเอาคอนเทนต์สนุกนะ ไม่เอาคอนเทนต์เจ็บนะ
ทักษะคือรถเมย์ยืนบนรถเมย์อย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่ได้ สู้เขา
ปะเนี่ย อุ้ยไม่เท่เลยอ่ะ เล่นอันนี้ไม่เท่เลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้แบบ before เดี๋ยวมี after after เมื่อไหร่
ไม่ได้ปล่อยมือไม่ได้
สู้เขา เหมือนไปเล่นจริงไหม เออเอ้ย เป็นไงคะ รอดไหมคะ
สนุกมากค่ะแต่ว่าขาไม่ปวดเลยนะปวดแขนอะเก่ง
เราไปปั่นจักรยานดีกว่าค่ะ
เอาไปปั่นจักรยานง่ายๆเนาะ
เป็นแบบเด็กๆ
คือที่นี่เหมาะกับเราปะถามหน่อย
<laughs>
เมื่อกี้คือแบบปวดแขนมากไม่ได้ปวดขานะมันยากนะตอนแรกเห็นคนอื่นเขาเล่นแบบเพิ่งเล่นใช่ปะ
อีกนิดนึง
นึกว่ามันจะง่ายอะมึงมันยากอะ
อีกนิดนึงเคล็ดแล้วนะ
ยากมาก
ครั้งแรกอะ แค่นี้พี่ไปเป็นเพื่อนไม่ได้เหรอ เร็ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
เอาขึ้นไปเท่าที่ไหว
ขึ้นไปไหนอะ ลงยังไงอะ
สู้ๆ ขึ้นไปอีกดิ
สองมือจับเชือกแล้วโดดเลยครับ เอาสองมือจับเชือกแล้วก็หย่อนตัวลงมาเลยครับ
หย่อนเลยค่ะ
สองมือเลยครับสองมือเลย
สองมือจับเชือก
ไม่กล้า เดี๋ยวนะ ลงอยู่เหรอ โอ้ยอย่างนี้เหรอ ไม่หนูนึกว่ามันจะแบบกระแทก ขึ้นก่อน เออ บอกแล้วอยู่ข้างล่างไม่เหมือนอยู่ข้างบน
ไม่เอาขาไปไหนต่อ
เนี่ยเออแล้วก็เอาขาดันขึ้นไปขานู้นยัน
ใช่ แล้วก็ยืนขาขวาค่ะ
ยัน
เหยียดขาขวาขึ้น เอามือซ้ายจับด้านบน มันเทคตัวขึ้นไป
เหยียบขาขวา
ขาเนี้ยเหยียดขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันงออยู่
ไม่ก็คือนั่นแหละเหยียบ
ก็เหมือนยืดตัวขึ้นไป
ใช่
ขาซ้ายเหยียบด้านบน
ได้แค่นี้แล้วค่ะ
ไปอีกนะ
เฮ้ยขอได้แค่นี้
โอเคงั้นลงเลย
เลย คือจะมาถ่าย แค่นี้ ไปแล้ว
เอามือจับเชือกเลยค่ะ สองมือสองมือ
ไม่กล้าปล่อย
เนี่ยเหมือนเขาเลยเมื่อกี้เลยเข้าใจยังเออ
อ๋อตอนลงสนุกตอนขึ้นไม่หนุกตอนลงสนุกมากเลย
แต่
ที่ขึ้นไป
เขาเข้าใจไหม
แต่ว่าขึ้นเองไม่ได้ ได้แค่นี้ค่ะได้ภาพแล้วโอเคสวยสวยงาม ไม่ไปแล้วได้ปะ
จับนี้ได้เขาบอก
ไม่ไปแล้วได้ปะ
สลับอะสลับสลับ
หรือว่าถ้าลูกค้ากลัวให้ลูกค้าทำแบบ
อ๋อเอียงแบบเมื่อกี้เอียงแบบเกมเมื่อกี้อะ เอาเกาะอันเนี้ย เออ
ใช่จับสองมืออันนี้ก็ได้ค่ะ เอามือมาจับอันนี้สองมือก็ได้ โอเคแล้ว
นี่อ่ะจับให้จับให้อุ้ย เขาก็กลัวนะแต่แบบ จับให้อยู่จับให้อยู่ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาก็ ซีเหมือนกัน
หน้าซีด มันไม่ง่ายอะเนี่ย สำหรับคนที่กลัวความสูงอะทุกคน อันนี้ยากกว่าเหรอ
อี แป๊บนึง อันนี้น่ากลัวกว่าเมื่อกี้อะ
มันไม่แกว่งเท่าเมื่อกี้ปะ แกว่งเหรอ
ไม่รู้
เรา
คือปีนไปเลยใช่ไหมคะ
อย่ามองพื้นอย่ามองพื้น ในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ
เกือบตาย เกือบตายที่ไม่ตายแต่ว่าเหมือนเด็กเลยอ่ะไอ้น้องเขาไป
ไปก่อนได้นะลูกนะ
เร็วปะ
เร็วมาก
เจ็บหลังอยู่นะ
มือสั่นอะ มือสั่นอะ นี่นะคะอันนี้ที่เราจะเล่นนะคะตั้งแต่มาคืออยากเล่นอันนี้มากๆแต่ว่านี่ค่ะ ยังไม่เล่นสักทีเพราะว่าหาทางเข้าไม่เจอแล้วก็ไปเจอเครื่องเล่นอื่นแล้วก็เล่นก่อนนะ นี่จะเล่นอันนี้ น่าจะเป็นอันที่เราเล่นแล้วสนุกที่สุดแหละ เพราะอันอื่นไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่ตรงนี้อยู่ Kids Zone นะถ้าใครจะเล่นอันนี้ก็คือมันอยู่ตรง Kids Zone นะคะ ฝึกขับรถฮะ เด็กๆไปหมดแล้ว อันนี้สนุกสุดแล้วค่ะทุกคน <laughs> จะขับสักสองรอบ รอบสอง สนุกอ่ะอันนี้สนุกสุดเลยเพราะว่า อันที่เราเล่นมาคือมันแบบว่ายากไงแล้วก็กลัวความสูง เล่นอันนี้คือสนุกมาก แนะนำนะคะใครจะมาเล่น Beast Active นะมาเล่นอันนี้ สนุกมาก สนุกสุดแหละถ้าใครที่แบบว่า ชอบแบบหวาดเสียวหรือแบบ ไม่กลัวความสูงก็ไปเล่นอันที่เบลเล่นสองอันเมื่อกี้เอ้ยไปเล่นปีนเมื่อกี้คือได้เลยปีนผาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอันเมื่อกี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรไหมอะอันนั้นก็โอเคนะสำหรับคนที่แบบไม่กลัวความสูงนะ ทุกคน ความ ข้างไหนคะ อ้าว
เห็นไหมบอกแล้ว
อันนี้มันซ้ายไม่ใช่หรอ สภาพนะ คือตอนเด็กๆอ่ะฝันว่าอยากแบบ
ลื่นอ่ะ
เล่นไอซ์สเก็ตดูแบบว่าพี่กบสวนละเล่นไอซ์สเก็ตเป็นเจ้าหญิงสวยงามใช่ปะ ก็อยากเล่น แต่ว่า ตัดมาที่สภาพลองเล่นในตอนโตเนี่ย มันแบบไม่ได้เลยอ่ะ
ไปยังไงอะ
มันเตี้ยไปป้ามันเป็นของเด็กอ่ะ
คะ
มันเตี้ยไปป้ามันเป็นของเด็กอ่ะ กดแล้ว
พี่เบลสู้สู้ ทำไมนั่งแล้วดูเหนื่อยกว่าคนไทยอีกอะ พี่เบล
เริ่มเล่นเป็นแล้วนะ เริ่มเล่นเป็นแล้วนะเอาจี เก่งปะ1 ชั่วโมงคือเล่นได้แบบนั้นแหละ
ไปตรงกลางให้ดูหน่อย
เดี๋ยวรอดู1 ชั่วโมงแบบไม่ต้องจับ
ไปตรงกลางให้ดูหน่อย
ไม่เอา <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ แบบไม่จับทำได้แล้วนะ
ไหนไหนไหน สักพักหันมาเขาล้มไปแล้วนะ ตะกล้องล้มแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่กล้าไปตรงกลาง
อะไรนะ
ยังไม่กล้าไปตรงกลางเพราะว่ามันไม่มีตัวประคอง ถ้าเกิดว่าปล่อยมือตรงเนี้ยมันถ้าจะล้มมันจับทัน แต่ว่าไปตรงกลางอ่ะ
ต้องให้
ถ้าล้มมันล้มเลย
เฮ้ยพี่เบลปล่อยแล้วเว้ย
เดี๋ยวสักพักนึงคือจะตัดอย่างเงี้ย แบบยกขา
สักพักนี่เมื่อไหร่
ยกขาแบบไอเนี้ยเลยอ่ะ
ไหนไหนไหนลองยกสิ เออ อ๋อแล้วก็อุ้ยก็ยากอยู่นะ
อ๋อ คือเราให้เขาสาธิตอยู่นะว่า อันเนี้ยมันเล่นยังไง
ก็คือจะใช้ขาสอดข้างหนึ่งก่อนถ้าเราขึ้นไปนั่ง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปนั่ง เราค่อยๆเอาขา
อ๋อ เหยียบข้างในวงข้างใน แข่งกันนะ แข่งกันนะ ว่าใครจะใช้เวลาน้อยที่สุดคนนั้นชนะ นี่จับเวลา
ขา ค่ะ
หรือยังคะ
พร้อมไหม พร้อม
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมก็ได้
ไปเลยค่ะ
เขาสอนอะไรมาลืมหมดแล้วอ่ะ
แล้วนี่หันมาดูกล้องได้
เดี๋ยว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  เดี๋ยว จะตาย
ก้าวแล้วเอาอุ้ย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  แล้วเอาขาเกี่ยวไอ้นี่
จะตายไหมอ่ะ
นี่ค่ะเวลาที่ทำได้
30 นาทีเหรอ
3 นาที
3 นาทีค่ะลูกค้า
Go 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 go
ไป
หนึ่งสองไปเลยค่ะ
โอ้ยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบ โอ้ยพี่เบลไม่ยอมอ่ะ เห็นไหมด่านเดียวเขาเลย เอาซิเอาซิพี่เบล
ลูกค้าเอาขานั้นออกมา
กดห้ามช่วยนะกด
โอเคค่ะ
เราเล่นเราเล่นพี่ช่วยเลยช่วยจับ นั่นแหละนั่นแหละ กดสิกดสิกดสิ ขี้โกงเอาใหม่
ไม่ได้โกง
ขี้โกงเอาใหม่
ชนะเคอรี่
ไม่เมื่อกี้ซ้อม
ไม่สอง
เร็วเร็ว
ได้แค่นี้
ก็พยายามจับแน่นๆนะครับ แล้วก็เวลาลงถ้าเกิดจะร่วงพยายามดูขาด้วยนะครับ เอาขาลงดีๆนะครับ เดี๋ยวขาพลิก
ลูกค้าคิดว่าไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ
โอเคค่ะงั้น
ข้ามเลยก็ได้นะครับ
ข้ามเลยค่ะ
เก่งครับ
เก่งมากเคอรี่
เหยียบตามมุมไปครับ ถึงแล้ว จับเหล็กข้างบนได้เลยครับ
ถือด้านบนเลยค่ะลูกค้า
แล้วก็ปีนข้ามไปเลย ขึ้นไปเลยครับอีกนิดเดียวข้ามขึ้นไปเลย
ขึ้นมอไซค์ค่ะลูกค้าขึ้นมอไซค์
ขาพาดเลยครับขาพาดเลย
มอไซค์ขึ้นไงวะ
ขาพาดเลยครับคล้องคอไทย
ไอ้เหี้ยกูลืมได้ไงเนี่ย
ลงมอไซค์ค่ะลูกค้า
มอไซค์
มอไซค์สูงสูงไม่รู้ยี่ห้อไหน
พี่เบล ลงไม่ได้
อันนี้เป็นยี่ห้อฮอนด้านะคะลูกค้า
ทางเราไม่มีบันไดขึ้นไปรับนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลงด้วยตัวเองนะครับ
อย่าพูดตัดทอน ลูกค้า
แล้วก็ค่อมตัวลงมาเลยครับ
ลูกค้าจินตนาการว่าข้างล่างเป็นสระน้ำนะคะ ลูกค้าแล้ว
สระน้ำไว้ไหนนู้น มือจับเชือกด้วยครับ มือจับเชือก มือจับเชือกไว้ครับค่อยลงมาพี่ป๊อปถอย
เฮ้
เก่งมาก
โอเคไหมคะลูกค้า
เย้
โอเคฐานนี้จะเรียกว่า ฐานสล็อตนะคะลูกค้า
สล็อตและ ใครตั้งชื่ออ่ะ
ก็คือเหมือนสล็อตอ่ะ
อย่าบอกนะว่าต้องขาขึ้น
อันนี้พนักงานตั้งเองเพราะว่ามันเหมือน
เราต้องเกาะเป็นลิงอย่างนั้นเหรอ
ก็คือเราจะยกขาขึ้น ยกขึ้นเลย
อุ้ยไม่ ถ้าน้องยกไม่ถึงพี่ก็ไม่น่าจะถึงอะ
เฮ้ยรองเท้าร่วงรองเท้าร่วง รองเท้าร่วง ช่วยรองเท้าหน่อย พี่เขาอยากได้คอนเทนต์ ผ่านแล้วพี่เบล
เราก็
ไปไหน
ไปต้นกล้วย
ไปต้น
แต่ละอย่างสล็อตต้นกล้วย
แล้วค่อยๆไต่
ลูกค้าเปลี่ยนมือเลยค่ะ เปลี่ยนมือ แล้วก็เปลี่ยนขาค่ะ สลับขา เปลี่ยนมือค่ะ สลับขาเหมือนเดิม
ขานี่สิ
คิดซะว่าข้างหน้าจะมีกล้วยทองคำนะคะลูกค้า
มันน่าอยากได้ตรงไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ถ้าพี่บอกทองคำไม่ได้กล้วยทองคำ
เราไปขายได้
พี่หิวกล้วย
ถ้าคุณตลกเหมือนกันเนาะ
เนี่ยแล้วพี่เบลให้เขาเล่นไม่น่ารอด
แล้วก็มือไปจับเชือกอีกอันหนึงครับ
นิดเดียวค่ะลูกค้า
จะผ่าน
เฮ้ยเล่เฮ้ย
เบลเขาผ่านแล้ว
บิวบิวบิว
เฮ้ยเล่เฮ้ยเฮ้ยเล่เฮ้ย
เชือกอยู่นี่เชือกอยู่นี่
ใครอยู่ข้างหน้าคะ
ขากู
กล้วยทองคำอยู่ข้างหน้าค่ะลูกค้า
กำลังใจเยอะ
เชือกอยู่นี่เชือกอยู่นี่
ไปถึงไหนอะ
จับเชือกเลยครับ
จับเชือกเลยค่ะจับเชือกเลยค่ะ
จับเชือกเส้นหนึงครับ
จับเชือกเลยเร็ว
มึงถึงกำลังใจดีมากเลยครับ
จับเชือก เร็วจับสิ เออกระโดด
ตัวลงมาเลย
เออ
เย้
แค่นี้ลงขึ้นไปไหม
คือตอนนี้แขนมันไม่ไหวแล้วนะ
มาวันนี้แถมฟรียาแก้ปวดนะคะลูกค้า
แอนตาซินไม่จ่าย
อุ้ยเก่ง
แล้วหนึ่งคน
เปล่าค่ะให้3 อันก็ได้ ยกด้วย
ลูกค้าเป็นเดอะแฟตใช่ไหมคะ อันนี้หนูคิดชื่อฐานออกแล้วพี่ป๊อป ฐานนี้จะเป็นฐานซึ่งหงอคงดีกว่า
พี่เป็นอะไรกับคุยกล้วยอ่ะ ซึ่งเราคงกล้วย พี่อะไร อะไรอ่ะอันนี้
อันนี้จะมีกล้วยน้ำว้าอยู่ด้านบนนะคะ
น่าเอามาก กล้วยน่าเอามาก
ไม่กินกล้วยอะดิประเด็น
งั้นแอปเปิลทองคำอยู่ด้านบนค่ะนะคะ
แต่เสาข้างบนครับแต่เสาข้างบน
อุ้ยขอบคุณมือยาว แปะแล้วเหรอแปะแล้วแปะแล้ว
กระดึบขึ้นไปอีกค่ะลูกค้ากระดึบขึ้นไปอีก ลูกค้าคิดว่าลูกค้าเป็นหนอนนะคะ ลูกค้าคิดว่าลูกค้าเป็นหนอนนะคะ กระดึบขึ้นไปอีกค่ะ
พี่เบลสู้
ขึ้นไปอีกนิด
ไม่ได้ทำไงอะ แขนมึงยาวอะเคอรี่
เร็วแปะไหมฝักแปะไหม
อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวที่แขนยาวนะคะลูกค้าน่าจะเกี่ยวที่ส่วนสูงนะคะลูกค้า
บวกเลยบวกเลยค่ะ เร็ว
งานดีเด่นครับเอาเลย
คนนี้ต้องโดน complain นะคะ
อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้ว
บอกชื่อค่ะลูกค้าแบบเสียงอยู่ในกล้องด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาได้กินกล้วยแน่ๆ พี่เบลแปะแปะ
แต่นะครับ
เดี๋ยวมาสมัครทำงานที่นี่อะไรแหละ
ได้ค่ะลูกค้า
วันนี้ได้เพื่อนเยอะมากเลย
แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
น้องน่ารักมากมีทำแผลด้วย เคอรี่แบบโดนเนี่ยมันช้ำง่าย มันก็เลยช้ำ
แข่งกินกล้วย แข่งดันกล้วย แต่นี้ช้ำแบบ ชัดมาก พี่เบลมีปะ
ไหมคะลูกค้า
ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยน่าจะรู้ตอนกลับบ้าน
มีแค่นี้มันถลอก
พี่เบลทานิดนึง
เดี๋ยวทาให้นิดนึง
ไม่แสบขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันนะ
ไปยืด
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่หาเพื่อนมาเยอะ
เอากล้วยจริง ๆ มาวางไว้อะ
เดี๋ยวซื้อเป็นหวีมาเลยค่ะลูกค้า
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ๆอุ้ยน่ารักอ่ะ
ไปกัน
เหนื่อย
ช้าสุดกับช้าสุด
ตรงนี้ตอนนี้บอกว่าทุ่มครึ่งแล้วทุกคนก็คือหมดเวลาแล้ว หมดเวลาทุ่มครึ่งพอดี
เป๊ะ
ทุ่มครึ่งอันนี้ก็คือไม่มีคนแทบจะไม่มีคนแหละ มีแต่ทีมงานนะคะ
ไม่มีคนแล้ว ไม่ใช่
ทีมงานไหมมันมีคนเล่นอยู่แล้วไงเขาปิดที่นี่ปิด2 ทุ่ม
เรายังไม่ต่อยมวยกันเลย
เอาเลยมาต่อย
มีบ้านนี้กับบ้านอันนู้นอันนู้นน่าเล่นกว่า
สนุกมากทุกคน คือทีมงานที่นี่ก็น่ารักมาก คือเราเล่นอะไรไม่เป็น คือตอนแรกอะเกรงใจนะ เวลาเล่นอะไรไม่เป็นอะกลัวเขาแบบว้าเล่นไม่เป็นจะมาเล่นทำไมวะอะไรเงี้ย คือคิดอย่างนี้นะ
ใช่
เกรงใจมาก แต่ว่า
ออก
เขาก็ไม่ได้แบบว่าอะไรนะ แล้วเขาก็แบบสอนอย่างดีทุกคน ใครเล่นไม่เป็นหรือไม่ได้เป็นสาย adventure หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราสองคนเป็นตัวอย่างนะคะ เล่นได้ มาเล่นได้สนุกเหมือนกัน
ใช่ แบบน่ากลัวนะแต่ก็ท้าทายอ่ะ
ใช่แล้วก็ คือไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะแบบทำช้าจนเขาแบบรำคาญเขาไม่รำคาญนะคือเขาน่ารักทุกคนที่จะชุดบาร์อันนี้คือหมดเวลาแล้วแต่ว่า หมดเวลาแล้วแต่ว่าเล่นฟรีอันเนี้ยเล่นได้
อันนี้เล่นฟรี
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything.
โอเค วันนี้เป็นไงบ้างคะ
เจ็บ <laughs> เจ็บปวดเมื่อยปวดร้าวแต่สนุก
กลับบ้านนอนแบบสลบแน่นอน
ใช่
สนุกมาก
จะมาอีกไหมคะ คิดดูก่อน
ต้องรวมแก๊งเพื่อนให้ได้เยอะๆ
ใช
มัน่จะสนุกกว่านี้เรามา
สองคนแล้วมันแบบ
สองคนละมันก็สนุกนะ แต่ว่า
มันเหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะ
ก็ใช่
ใช่
เออ ถ้าแบบเพื่อนเพื่อนคนอื่นมาเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วมันอันนี้มันน่าจะสนุกกว่านี้มาสองคนก็
ใช่
ประมาณนี้แหละแต่ก็
ก็เงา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 
เออเหงาๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดมาหลาย ๆ คนน่าจะสนุกกว่านี้
ใช่
แล้วก็ เอาบอกไปแล้วว่าแบบเออคนที่ไม่ได้เล่นแบบ
วันหลัง
adventure มากก็มาได้
ใช่
เพราะว่ามันมีหลายฐาน
นี่ก็ไม่ค่อยมาเล่นแบบนี้นะแต่พอมาเล่นแล้วแบบตอนแรกกลัวแต่แบบท้าทายดีอะพอขึ้นลงไม่ได้
เออ
แต่สนุกมากชอบ
โอ้เหมือนได้ออกกำลังกายนะแล้วคือออกกำลังกายแขนเยอะมาก
ใช่
คือมันใช้แขนเยอะเนาะตอนนี้ปวดแขนมาก
ร้านนวดต้องเข้าไหมอะ
เออเข้าแล้วค่ะ ทีมงานที่นี่คือแบบน่ารักมากๆ
ใช่
ทีมงานที่นี่น่ารักมาก
ใช่
<sighs> โอเค
หมดแล้ว
ไปแล้วกลับบ้าน
เจอกัน
แยกย้าย เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะคะ ติดตามที่ช่อง Bellie Belle นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลัง
เอาใหม่จึ๊บ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊าย ด้วยแล้ว
เอาใหม่ อันนี้อายุเท่าไหร่นะ
มันเอาใหม่ไม่ได้แล้ว
เอาใหม่
25ค่ะลูกค้า
อันนี้25และพี่เท่าไหร่
23 24
23 24
ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง
น่ารักมากเนี่ย เขาพูดถูกเขาพูดถูก